เราอยู่ที่ห้องครัวไม่ถ่ายคลิปอาหารอะไรพี่ถ่ายเมนูส้มตำตลอดเลยวะในบรรดาแม่บ้านครอบครัวฟ้ามีชื่อจริงอะไรบ้าง สเปคพี่เป็นไงบ้างคะถ้านายกออกพี่จะทำอะไรอย่างแรก สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับช่อง Umim Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ห้องครัวครัวใหม่เรานะคะเพราะว่าตั้งแต่ทำมานี่คือยังไม่ได้เข้ามาถ่ายจริงๆจังๆสักทีนะคะ ทุกคนอิ๋มก็เลยเข้ามาทำเมนู <laughs> ทุกคนทุกคนน่าจะทราบแล้วนะ ไม่ถ่ายคลิปอาหารอะไรพี่ถ่ายเมนูส้มตำตลอดเลยวะทำอย่างอื่นไม่เป็น
ไม่ใช่วันนี้เรามีกุ้ง
เออวันนี้เรามีกุ้งด้วยนะทุกคนนี่อันนี้กุ้งกำลังล้างกุ้งมาอยู่นะทุกคน นี่นะคะ
วันนี้เราจะนึ่งกุ้ง
ใช่เราจะทำเมนูกุ้งนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ทำส้มตำนะคะทุกคนคลิป vlog ล่าสุดจำไม่ได้เลยว่าคลิปอะไร <laughs> มันมีแต่คลิป ฟรีฟาย ทั้งนั้นเลยแล้วก็คลิปเมนูอาหาร คิว แอนด์ เอ ถามไป ชื่อเดี๋ยวคิดคลิปอะไร
ถามไปตอบไป
กินไปตอบไปเออ
กินไปต่อไป
<laughs> ขนาดตะกล้องยังไม่รู้กินไปตอบไป อี พี ล่าสุดนะคะทุกคนอิ๋มก็จะยกคำถามตรงนั้นมาตอบนะคะเวลาที่อิ๋มมากินเมนูนี้นะคะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศทำอาหารคร่าวๆสักครู่นะคะทุกคนมันโอ้ยเราจะดูเป็นแบบ ใจดำอำมหิตเกินไปไหมอะ อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็กำลังจัดจานเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จัดไปคร่าวๆแล้วต้องมีชะอมด้วยสิชะอมก็คือขาดไม่ได้นี่เลยชะอมขออภัยสำหรับทุกคนที่ดูตอนดึกด้วยนะคะทุกคน เปรี้ยวปากมากโฟกัสดิเออนี่ค่ะจิ้มซีฟู้ดแล้วก็นี่ฮะ เอฟ ซี ผู้ชมนะคะที่ดูมาเป็นกำลังใจให้เป็นไง ฮัลโหลสวัสดีอ่ะสวัสดี สวัสดีค่ะพี่เรียน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมานั่งกินกันเหมือนเดิมแล้วก็ตอบคำถามไปด้วย
ชิมเปิดกันเลย
อันดับแรกต้องกุ้ง เพราะว่าเมนูกุ้งนี่คือเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะทุกคน
ทุกคนดูดิ
หืมกินขาวไปด้วยละแค่หัวกล้องหัวกล้อง
หัวกุ้งหัวกุ้ง
หัวกุ้งก็เดอะเบสแล้ว
อันนี้อร่อยเกินอร่อยเกินพูดผิดเลย
อืม คำถามในบรรดาแม่บ้านครอบครัวฟ้ามีชื่อจริงอะไรบ้างอุ้ยอันนี้ไม่ตอบได้ไหมอะก็ส่วนมากจะเป็นตามชื่อเฟซเนาะไม่เป็นไรเออ
ใช่ตามชื่อเฟซเลย
อ่ะหนึ่งเลยก็คือพิกกี้ก็จะชื่อวันวิไลเนาะส่วนมุกจะชื่อพัทรลักษณ์ส่วนอิมก็จะชื่อเบญจรัตน์มิวก็จะชื่อมาริตา
มาริตา
พลอยก็จะชื่อเพชรพลอย
พลอยพลอยนภัส
พลอยนภัสเชื่อ
เอ้ยใช่ไหม
พลอยนภัสถูกแล้วถูกแล้วก็คือแบบติดปากนะเรียกเรียกในเพชรพลอยมาตลอด
ใช่
ก็ประมาณนี้นะทุกคน ส่วน Facebook ก็จะส่วนมากจะตั้งชื่อจริงกันหมดนะชื่อจริงแต่เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนี่นะคะทุกคนเรามาโซยส้มตำกันบ้าง นี่ฮะ มีเมล็ด มะนาวด้วยนะคะ
ถ้าไม่มีไม่อร่อยนะพี่ อร่อยอ่ะทุกคน
กินกับกุ้งอร่อย ขนาดกินกับผักยังอร่อยขนาดนี้ ตอบคำถามหนึ่งคำถามกินไปประมาณสองตัวนะคะทุกคนต้องใช้เวลา
อร่อยจัด
ไม่สนใจคำถามแล้วสนใจแต่นี่ นี่ฮะ พี่เชื่อว่าคนที่ดูไปดูคลิปนี้ไป
อย่าดูตอนกลางคืนนะทุกคนบอกเลย
ใช่
จะทนไม่ไหว
กลืนน้ำลายแน่นอน
เดี๋ยวไม่ใช่มาเม้นบอกพี่หนูเปิดดูตอนกลางคืนเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ
พลาดแล้วค่ะ
พลาดมาก
ตอนนี้คือไม่สนใจคำถามเราสนใจแต่กุ้งกุ้ง กุ้งหวานมาก
ใช่มันสดๆอะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่ตายเลย แต่อย่าดราม่ากันนะทุกคน ถ้ากุ้งมันกินไม่สดไม่อร่อย
เดี๋ยวคำถามต่อมานะคะทุกคนพี่อิ๋มชอบทำอะไรมากที่สุดคะ
พี่อิ๋มชอบแต่งตัว
อ่ะอันนั้นละหนึ่ง ชอบดูหนัง
พี่อิ๋มแต่งตัวเก่งมาก แล้วก็นั่งดูหนังเก่งเหมือนกัน ดูได้ทั้งคืน
ชอบดูหนังแล้วก็ชอบทำเล็บอันนี้ก็ทำบ่อย
ใช่ เล็บนี่ก็ปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน
ใช่เยอะว่ะชอบทำแบบเยอะมาก
ก็เป็นพื้นฐานนะทุกคนของผู้หญิงตรงที่ว่าชอบแต่งตัวทำหน้าทำตาทำเล็บ
ใช่ คำถามต่อมานะคะพี่อิ๋มชอบอาหารอะไรคะนี่ก็น่าจะเป็นนี่นะคะส้มตำ
หยิมชอบส้มตำมาก
แต่ก่อนนะพี่ต้องซื้อมะละกอติดตู้เย็นไว้อะถ้าพี่ไม่ชื่อว่าอุ๋มอิ๋มพี่อยากชื่อว่าอะไรคะอ๋อ คิดว่าถ้าเกิดเราว่าพี่ไม่ชื่ออุ๋มอิ๋มใช่ไหมพี่อยากชื่ออะไรชื่ออะไรดีวะ
ใช่ พี่หยิมจะชื่ออะไร ชื่อเบนไหม
เบนเหรอ
เพราะว่าชื่อจริงชื่อเบนจรัตน์
คือแรกๆอ่ะพี่ชอบอะไรชื่อที่มันเป็นแบบต่างชาติมากเลยนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
พวกเอลิส
เดี๋ยวเดี๋ยวเอลินี่ชื่อแมวนะทุกคน
ชื่อแมว ก็คือชอบชื่อนี้ไงก็เลยตั้งว่าชื่อแมวแมวที่ตัวเองรักไง ก็ชอบชื่อนี้ด้วย
แต่ชื่ออังกฤษอะ เพราะนะทุกคนเพราะมาก
ใช่ค่ะ ถ้านายกออกจะทำอะไรอย่างแรก คำถามแต่ละคำถาม
คำถามนี้ขอไม่ตอบนะทุกคน อร่อยมากทุกคน
สเปคพี่เป็นไงบ้างคะตอนนี้โสดบอกเลยว่าสเปคนี่คือมาเต็ม
อะไรก็ได้ขอให้เข้าใจพี่
เฮ้ยเฮ้ยทำไมรู้อะ
ใช่
เอาเดี๋ยวพี่พูดภายนอกแล้วกัน สูงแล้วหนึ่งขาวแล้วหนึ่งหล่อแล้วหนึ่ง
ชอบตีตีไหม
ตีตีก็ได้
อืมได้หมดตอนนี้โสดมาเลยค่ะ
จะขอสูง
ขอสูงไว้ก่อนนะสูงกับขาวถ้าสนใจก็นี่เลย
คำถามมีอะไรกันเกี่ยวเกี่ยวกับพี่ทีมทั้งนั้นเลยทุกคนก็คือตอบตอนนี้ก็คือตอบไม่ได้นะถามว่าตอนนี้พี่ทีมอยู่ไหนพี่ทีมอยู่ตรงนี้นะ โอเคพอแล้วเราไม่ต้องตอบคำถามอะไรเกี่ยวกับแบบนี้แล้ว
พี่อิ๋มอย่าร้องไห้
ที่ร้องไม่ใช่เพราะอะไรเผ็ด
เผ็ด อร่อยมากทุกคน แค่นี้พอ
อ่ะคำถามนี้แล้วกันพี่เคยคิดที่จะเลิกทำช่องไหมคะแล้วก็พี่ชอบกินอะไรมากที่สุดอืมเลิกทำช่อง YouTube หรออนาคตมันก็ไม่แน่นอนทุกคนแต่ว่าคือ YouTube อ่ะอิ๋มก็คิดว่าเป็นช่องทางที่สามารถทำรายได้อย่างหนึ่งแล้วก็คิดจะทำธุรกิจอื่นด้วยควบคู่ไปด้วยแต่ว่ายังทำร่วมด้วยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราก็เริ่มต้นมาจาก YouTube นี่แหละ
ใช่อ่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขอกินก่อนเราค่อยมาตอบคำถามอีกรอบนึง
ตอบประมาณสิบวิกินกุ้งกับส้มตำประมาณห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ย
ไม่ต้องตอบแล้วคำถามกินอย่างเดียว ถ้าเกิดอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคน อยากให้เล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรแบบไหนเล่าเรื่องสมัยเรียนเล่าเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คำถาม
ทีเด็ดของกุ้งอยู่ที่หัวนะทุกคน
ใช่
เห็นพี่อิ๋มตัวเล็กๆอย่างนี้พี่อิ๋มกินเยอะนะ แต่พี่อิ๋มไม่อ้วนเลย
เราสุดจากห้ามือแล้วทุกคน โอ้โหคำถามนี้ถ้าสมมุติพี่อิ๋มเลิกกับพี่ทีมพี่อิ๋มจะทำยูทูบต่อไหม
นี่ไงทุกคนพี่อิ๋มก็ยังทำยูทูบต่อ
ใช่
ถึงแม้ว่าเราจะเลิกกันแล้วพี่อิ๋มกับพี่ทีมจะเลิกกันแล้วแต่ว่าพี่อิ๋มก็ทำยูทูบต่อ
ก็ยังทำต่อนะคะทุกคนตอนเด็กพี่อิ๋มอยู่อยู่โรงเรียนอะไรบ้างคะ
เอาตั้งแต่อนุบาล
อนุบาลอนุบาลโรงเรียนอนุบาลแถวบ้าน โรงเรียนนาทอน
อยู่แถวไหนคะขนม
นครพนม ประถมก็คือโรงเรียนบ้านกลางน้อยก็คืออยู่หมู่บ้านที่มต้นอยู่ที่โรงเรียนศรีโคตรบูรณ์อยู่ที่นครพนมเหมือนกันอันนี้อยู่อำเภอเมืองส่วนมปลายอยู่ที่โรงเรียนธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมแล้วก็มหาลัยวิทยาลัยการท่องเที่ยวนครพนมอ่ะอันนี้คือประวัติการศึกษา
จบการท่องเที่ยวแต่มาเป็นยูทูบเบอร์ ทุกคน
เรียนไม่จบเรียนไม่จบ
อ๋อยังไม่จบอ่ะ
พี่เรียนไม่จบนะคะ
แต่ก็ดีนะทุกคนเส้นทางการเดินของพี่อิ๋มอ่ะก็ดี
อยู่ที่เราเลือกทุกคน
ใช่
ถ้าเกิดเราเลือกแล้วเราดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้ก็คือ คุณเก่งแล้วค่ะใช่
ดีแล้ว ใช่เก่งมากด้วย
อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินกุ้งกินอันนี้ต่อก่อนนะคะทุกคนถ้าเกิดอยากรู้อะไรอ่าส่งคำถามมาได้เดี๋ยวจะมาตอบในคลิปหน้าค่ะทุกคน
เม้นไว้ใต้คอมเมนต์เลยใต้คลิปเลยนะคะทุกคนอยากรู้อะไร
ใช่ใช่
เกี่ยวกับพี่อิ๋ม เม้นเลย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพากุ้งบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย